สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คาบเรียนวิชาภาษาไทยของป .หนึ่ง นะคะ กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับมาตราแม่เกอค่ะเด็กๆ แต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาความรู้นั้น คุณครูมีแบบทดสอบก่อนเรียนมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อสอบข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับการทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ จะมีทั้งหมด สิบ ข้อ เพื่อความสะดวกของนักเรียนนะคะ คุณครูจะมีโจทย์ สิบ ข้อ และมีตัวเลือกทั้งหมด สาม ข้อ โดยข้อที่หนึ่ง ถ้าเด็กๆชอบกอไก่ ขอไข่ หรือคอควาย เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ให้เด็กๆเขียนคำตอบข้อนั้นลงไป เช่น ข้อหนึ่ง ตอบกอไก่ ทำแบบนี้เรื่อยๆ ไปจนถึง สิบ ข้อนะคะ ไปเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง คำในข้อใดมีตัวสะกดในมาตราแม่เกอ ก กัว ขอ วิว คอ วิ่ง ข้อที่สอง จากรูปภาพตรงกับข้อใด ก เคียว ขอ เคี่ยว คอ เกี่ยว ข้อที่สาม คำในข้อใดต่างจากพวก ก ขาว ขอ ผิว คอ วัว ข้อที่สี่ ประโยคในข้อใดมีคำที่สะกดด้วยมาตราโก ก แดงไปโรงเรียน ขอ แม่ทอดไข่เจียว คอ พี่อ่านหนังสือ ข้อที่ห้า คำในข้อใดสัมผัสคล้องจองกัน ก เล่นว่าว เจียวไข่ ขอ ไปเที่ยว หิ้วของ คอ ถือเคียว เกี่ยวข้าว ข้อที่หก มะนาวมีรสจุดๆๆ ควรเติมคำใดลงในช่องว่าง ก ขม ข หวาน ค เปรี้ยว ข้อที่เจ็ด คำที่กำหนดให้อ่านอย่างไร ก ขออาวอข้าว ขอ ขออาวอขาวไม้โทข้าว คอ ขอวออาขาวไม้โทข้าว ข้อที่แปด เข้าแถวจุดๆๆ ควรเติมคำใดให้คล้องจองกัน ก แจวเรือ ขอ กินแห้ว คอ เที่ยวแล้ว ข้อที่เก้า คำในข้อใดสะกดด้วยมาตราแม่เกอวทุกคำ ก เล่นว่าว ขอ เที่ยวอ่าว คอ ก๋วยเตี๋ยว ข้อสิบ คำในข้อใดต่างจากพวก ก วางแก้ว ขอ ผิวขาว คอ แถวเดียว สำหรับแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ เราจะยังไม่ตรวจคำตอบ เพราะว่าหลังจากที่นักเรียนเรียนในคลิปนี้แล้ว ท้ายคลิปคุณครูก็มีแบบทดสอบหลังเรียนให้ทำอีกหนึ่งรอบ เพราะฉะนั้นเราเรียนเสร็จแล้วค่อยทำ และจะได้เอาคะแนนมาเปรียบเทียบกันดูว่าก่อนเรียนกับหลังเรียนคะแนนเราแตกต่างกันหรือไม่ค่ะ สำหรับความรู้มาตราแม่เกอวนะคะ เด็กๆ จะเป็นคำที่มีพยัญชนะวอแหวนเป็นตัวสะกด สังเกตง่ายๆคือจะมีวอแหวนอยู่ท้ายสุด ได้แก่อะไรบ้าง เช่น ตามรูปภาพเลยนะคะ มีว่าว วออาวอวาวไม้เอกว่าว ภาพที่สอง มะพร้าว มออะมะ พอรออาวอพลาวไม้โทพร้าว มะพร้าว ภาพที่สาม ลูกแก้ว ลออูกอลูก กอแอวอแก้วไม้โทแก้ว ภาพถัดมานะคะ เป็นช้างแต่ว่าช้างกำลังเข้าแถว เพราะฉะนั้นคำนี้จึงเป็นคำว่า เข้าแถว ขอเอาเขาไม้โทเข้า ถอแอวอแถว เข้าแถว ภาพถัดมาคือข้าวนะคะ ขออาวอขาวไม้โทข้าว และภาพถัดมาคือ ชาวนา ชออาวอชาว นออานา ชาวนา ถัดมานะคะคือ ตะหลิว ตออะตะ หอลออิวอหลิว ตะหลิว ถัดมาคือ มะนาว มออะมะ นออาวอนาว มะนาว ภาพถัดมาคือแมวนะคะ มอแอวอแมว ภาพถัดมาคือนักข่าว นออะกอนัก ขออาวอขาวไม้เอกข่าว นักข่าว ภาพถัดมานะคะคือแก้ว กอแอวอแก้วไม้โทแก้ว และภาพถัดมาคือดาว ดออาวอดาวนะคะ เราจะสังเกตว่าคำที่อยู่ในมาตราเกอหรือมาตราแม่เกอนะคะ จะลงท้ายด้วยวอแหวน เรานะคะมาอ่านประโยคในสไลด์นี้พร้อมกันเลยค่ะ ขาว ยาว แถว ดาว เดียว เลี้ยว เคียว ว่าว หิ้ว เที่ยว ไข่เจียว แก้วน้ำ เที่ยวแล้ว เกี่ยวข้าว ยาวเรียว แวววาว อีกหนึ่งรอบนะคะ ขาว ยาว แถว ดาว เดียว เลี้ยว เคียว ว่าว หิ้ว เที่ยว ไข่เจียว แก้วน้ำ เที่ยวแล้ว เกี่ยวข้าว ยาวเรียว แวววาว ถัดมานะคะจะเป็นการฝึกแจกลูกสะกดคำนะคะ มาตราแม่โกซึ่งลงท้ายด้วยวอแหวน คำที่หนึ่ง ยาว เวลาเราแจกรูปคำนะคะ จะอ่านว่า ยอ อาวอ ยาว คำที่สอง แถว อ่านว่า ถอ แอ วอ แถว คำที่สามนะคะ เดียว อ่านว่า ดอ เอีย วอ เดียว ภาพที่สี่นะคะ ข้าว ขอ อาวอ ขาว ไม้โทข้าว ห้านะคะ เกี่ยว กอ เอีย วอ เกียว ไม้เอก เกี่ยว สำหรับแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ คุณครูมีพยัญชนะและสระมาให้นักเรียน โดยเด็กๆจะต้องประสมคำนั้นให้เป็นคำที่มีความหมาย ยกตัวอย่างมีขอไข่ มีสระอา และมีวอแหวน ถ้าเอามารวมกัน ก็คือคำว่าขาว ขออาวอขาว ข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆลองทำเองนะคะ ทำได้กันไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ยอ อา วอ ยาว สอง มีถอถุงอยู่ก่อนและมีสระแอ จากนั้นตามด้วยวอแหวน เวลาเราอ่านเราจะอ่านว่า ถอ แอ วอ แถว ภาพที่สาม มีดอเด็ก มีสระเอีย และมีวอแหวน เวลาอ่านเราจะอ่าน ดอ เอีย วอ เดียว สี่ กอ อาวอ กาว ห้า นะคะ รอ เอ วอ เร็ว แล้วก็มีไม้ไต่คูอยู่ข้างบนรอเรือค่ะ ถัดมานะคะเป็นกิจกรรมที่สอง คุณครูจะมีคำมาให้นักเรียนทั้งหมด ห้า คำจะอยู่ในกรอบดาวกระจายสีเหลืองนะคะ โดยเด็กๆนะคะจะต้องมาเขียนคำอ่านให้คุณครูยกตัวอย่างคำว่า ว่าว ก็จะได้ดังนี้ วอ อา วอ วาว ไม้เอก ว่าว ครูยกตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อหนึ่ง ชาว ชอ อา วอ ชาว อ่านว่า ชาว ให้เวลานักเรียนทำหนึ่งนาทีนะคะ มาดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ชาว ชอ อา วอ ชาว ข้อที่สอง แมว มอ แอ วอ แมว ข้อที่สาม แก้ว กอ แอ วอ แก้ว ไม้โท แก้ว สี่ ข้าว ขอ อา วอ ขาว ไม้โท ข้าว ห้า เที่ยว ทอ เอีย วอ เที่ยว ไม้เอก เที่ยว ถัดมานะคะเป็นแบบฝึกทักษะ สาม คุณครูจะกำหนดคำมาให้นักเรียนทั้งหมด หก คำ โดยเด็กๆนะคะจะต้องเลือกมาเติมในช่องว่างที่มีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อ ยกตัวอย่างเช่น ครูให้ประโยคว่ามานะไปจุดๆน้ำตก แล้วมีคำให้นักเรียนเลือกดังนี้ กาว นิ้ว เกี่ยว เที่ยว เข้าแถว และไข่เจียว เพราะฉะนั้นประโยคตัวอย่าง มานะไปจุดๆน้ำตก เราจะเติมคำว่ามานะไปเที่ยวน้ำตก คุณครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดให้ไปเติมลงในช่องว่าง โดยคำมีดังนี้ กาว นิ้ว เกี่ยว เที่ยว เข้าแถว ไข่เจียว ข้อที่หนึ่ง มีดบาดจุดๆๆน้อง ข้อสอง เด็กๆยืนจุดๆๆ ข้อสาม มาลีใช้จุดๆๆติดกระดาษ ข้อสี่ ฉันชอบกินจุดๆๆ และข้อที่ห้า ชาวนากำลังจุดๆๆข้าว ให้เวลานักเรียนทำหนึ่งนาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ ข้อหนึ่ง มีดบาด จะเติมอะไรคะลูก อ่า เติมคำว่านิ้ว เพราะฉะนั้นประโยคจึงเป็นว่า มีดบาดนิ้วน้อง ข้อที่สอง เติมคำว่าเข้าแถว ประโยคจึงเป็นเด็กๆยืนเข้าแถว ข้อที่สาม มาลีใช้อะไรติดกระดาษคะเด็กๆ ใช้อะไรลูก อ่า ข้อที่สาม มาลีใช้กาวติดกระดาษ ข้อที่สี่ ฉันชอบกินจุดๆๆ ฉันชอบกินไข่เจียว และข้อที่ห้า ชาวนากำลังเกี่ยวข้าวค่ะ ส่วนแบบฝึกทักษะที่สี่นะคะ จะเป็นการเรียงคำให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูมีคำว่ามันแก้ว ค้างคาว และมีคำว่ากิน ให้เรียงเป็นประโยคใหม่ จึงได้ประโยคที่ว่า ค้างคาวกินมันแก้ว ข้อที่หนึ่ง คุณครูให้คำว่า เกี่ยว ชาวนา และคำว่าข้าว ให้เด็กๆเรียงเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ ส่วนข้อที่สองจะเป็นสีเหลือง มีคำว่า ข้าว หิว น้อง ให้เด็กๆเรียงเป็นประโยคที่สมบูรณ์ ข้อที่สาม กรอบสีชมพู มีคำว่าว่าว แจ๋ว เล่น ข้อที่สี่ กรอบสีเขียว มีคำว่า ฉัน ไข่เจียว และคำว่าชอบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง เกี่ยวชาวนาข้าว เราเรียงประโยคได้ว่า ชาวนาเกี่ยวข้าว ข้อที่สอง ข้าวหิวน้อง เราเรียงประโยคได้ว่า น้องหิวข้าว ข้อที่สาม ว่าว แจ๋ว เล่น เราเรียงประโยคได้ว่า แจ๋ว เล่น ว่าว ส่วนข้อที่สี่ ฉันไข่เจียวกิน เราเรียงประโยคได้ว่า ฉันกินไข่เจียวค่ะ หลังจากที่เราได้ความรู้ ได้ฝึกอ่าน ฝึกแจกรูปคำ ฝึกเรียงคำแล้วนะคะ เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะว่าคำที่อยู่ในมาตราแม่เกอวต้องลงท้ายด้วยตัวอะไรคะ ลงท้ายด้วยอะไร เดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบหลังเรียน หลังจากนั้นแล้วเด็กๆตรวจข้อสอบที่อยู่ท้ายคลิป แล้วก็ลองเปรียบเทียบดูนะคะว่าก่อนเรียนกับหลังเรียนนั้น นักเรียนได้คะแนนต่างกันหรือไม่ พร้อมแล้วไปดูโจทย์ข้อที่หนึ่งค่ะ คำในข้อใดมีตัวสะกดในมาตราเกอ ก วัว ขอ วิว คอ วิ่ง ข้อที่สอง จากภาพตรงกับข้อใด ก เคียว ขอ เคี่ยว คอ เกี่ยว ข้อที่สาม คำในข้อใดต่างจากพวก ก ขาว ขอ ผิว คอ วัว ข้อที่สี่ ประโยคในข้อใดมีคำที่สะกดด้วยมาตราแม่เกอ ก แดงไปโรงเรียน ขอ แม่ทอดไข่เจียว คอ พี่อ่านหนังสือ ข้อที่ห้า คำในข้อใดสัมผัสคล้องจองกัน ก เล่นว่าว เจียวไข่ ขอ ไปเที่ยว หิ้วของ คอ ถือเคียว เกี่ยวข้าว ข้อที่หก มะนาวมีรสจุดๆ ควรเติมคำใดลงในช่องว่าง ก ขม ขอ หวาน คอ เปรี้ยว ข้อที่เจ็ด ข้าว หรือคำที่กำหนดให้อ่านแจกรูปได้อย่างไร ก ขอ อาวอข้าว ขอ ขอ อาวอขาวไม้โทข้าว คอ ขอวออาขาวไม้โทข้าว ข้อที่แปด เข้าแถวจุดๆ ควรเติมคำใดให้คล้องจองกัน ก แจวเรือ ขอ กินแห้ว คอ เที่ยวแล้ว ข้อที่เก้า คำในข้อใดสะกดด้วยมาตราแม่เกอทุกคำ ก เล่นว่าว ขอ เที่ยวอ่าว คอ ก๋วยเตี๋ยว ข้อที่สิบ คำในข้อใดต่างจากพวก ก วางแก้ว ขอ ผิวขาว คอ แถวเดียว เด็กๆอย่าลืมตรวจคำตอบนะคะ แล้วลองเปรียบเทียบดูว่าก่อนเรียนและหลังเรียนนั้น คะแนนแตกต่างกันอย่างไรนะคะ สำหรับการเรียนการสอนเกี่ยวกับมาตราแม่เกอวในวันนี้นะคะ คุณครูอยากจะย้ำกับนักเรียนว่าคำที่อยู่ในมาตราแม่เกอวนั้น จะต้องลงท้ายด้วยวออะไรลูก วอแหวน เด็กๆคะหลังจากจบคลิปแล้ว คุณครูมีใบงานให้เด็กๆด้วยนะคะ สามารถทำใบงานและตกแต่งตามใจชอบเลยนะคะลูก แล้วเดี๋ยวเอามาส่งคุณครูอีกทีในอีกสัปดาห์หน้าวันอาทิตย์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ